พระศาสนากชจนนั้นหลายและบรรดาเพื่อนสุขสมนเนรที่รักตอนนี้ไปก็มาปรารองขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพทุทธเจ้ากันต่อไปในช่วงนี้ผมก็ยังยังป่วยอยู่เนี่ยครับอันนี้เป็นหน้าที่สารทิศเทวธมบริกาสูตรในพระไตรปิฎกเล่มที่1 1 ตอนนี้ไปผมคิดว่าจะไม่ต้องอธิบายอะไรมากเพราะเข้าใจอยู่แล้วนะครับไม่ไม่ไมยากพระเดเจา้าทรงตัดต่อไปว่านี่โครทะบ <c oughs> ุคคลผู้มีตะบะย่อมถือมั่นตะบะย่อมถึงส่วนสองในโูชนะทั้งหลายว่าสิ่งนี้ควรกับเราสิ่งนี้ไม่ควรกับเราสิ่งใดที่ไม่ควรแก่เขาเขามุ่งละสิ่งนั้น แต่สิ่งใดที่ควรแก่เขาเขามีความกำหนัดยินดีลืมสติติดสิ่งนั้นไม่ลเห็นโทษไม่มีปัญญาสลัดออกบริภกอยู่แม้ข้อน,นี้ย่อมเป็นกิเลแก่บุคคลผู้มีตะบะส่งตัดต่อไปว่าดูก่อน,นี้โครทะหกคนผู้มีตะบะย่อมถือมั่นตะบะด้วยคิดว่าพระราชา มหามาอัมมาตพระราคของพระราชากษัตริย์พราหมณ์ข้าวบดีเดรธีเขาเสจแจวสการะเคารพเพราะเหตุแห่นการใกล้ในลาบสการะทันเสริญแม้ข้อนี้ย่อมไปกิเลสกับบคุคคลผู้มีตบะอันนี้เรียกประทมติดต้องการเคารพไม่ถูกต้องต้องทำเพล่นละท่งกล่าวต่อว,ว่าดูก่อนนี้ครูทะบคุคคลผู้มีตบะ ย่อมเป็นผู้ลุกรานสมณะหรือพรามอื่นแต่ไหนๆว่าก็จนไหนผู้นี้เลี้ยงชีพยบดีวัตถุหลายอย่างกินวัตถุทุกๆอย่างคือเกิดเพื่อเกิดแต่เงาเพื่อเกิดแต่ลำต้นเพื่อเกิดแต่ผลเพื่อเกิดแต่ยอดเพื่อเกิดแต่เมเล็ดครบห้าปลายฟัฟของวันนี้คมดุจสายฟ้าบุคคลหลายย่อมจำกันได้ด้วยวาทะ ว่าเป็นสมณะแม้ข้อนี้ก็เป็นอุปกเลสแก่ผู้มีตบะซึ่งกล่าวต่อไปว่าดูก่อนนี้ครธทบุคคลผู้มีตาบะเห็นสมณะหรือพราหมณ์อื่นที่เขาสกการะเคารพนับถือบูชายอยู่ในสกุลทั้งหลายเขาดำริอย่างนี้ว่าคนทั้งหลายย่อมเสกการะเคารพนับถือบูชา สมณะหรือพรามชื่อน,นี้แลผู้เลี้ยงชีพด้วยวัตถุหลายอย่างในสกุลทั้งหลายแต่ไม่สการะขเคารพไม่นับถือไม่บูชาเราผู้มีตาบะเลี้ยงชีพด้วยวัตถุเศร้าหมองเขาเป็นผู้ให้ความดิสยาความตันนีเกิดขึ้นในตะกุลทั้งหลายเหล่านี้แม้ข้อน,นี้ก็ยอ่อมเป็นปกิเลกับผู้มีตาบะ ผมขออ่านรวดไปเลยทั้กล่าวว่าดูก่อนนี้โครทะบุคคลผู้มีตะบะเป็นผู้นั่งในที่ที่ที่คนใจเห็นข้อนี้แลย่อมเป็นปกิเลสข้อนี้รู้สึกว่าญาติโยมบางท่านสงสัยว่านั่งในบ้านเด็กเดินไปเดินมาคนในบ้านเห็นจะเป็นปปกิเลศไหมก็ต้องขอตอบว่าไม่เป็น ตามที่กล่าวนี้หมายถึงการโอ้อวดให้คนอื่นเห็นเขาจะได้รู้ว่าเราเป็นนักเจริญกรรมฐา,านเจริญตบะอย่างนี้เป็นปกิเลสแต่ว่าท่านนั่งในบ้านเป็นคนของบ้านเราจะเห็นเราหลบกันไม่ได้อันนี้ไม่เป็นไรพอต่อไปท่านกล่าวว่านิ้อดูกอน,นิครธทะบุคคลผู้มีตบะย่อมสแสดงตนไปในที่ตะกูลทั้งหลายว่า กรรมแม่นี้อยู่ในตบะของเรากรรมแม่นี้อยู่ในตบะของเราแม่ข้อนี้แลย่อมเป็นบกิเหลกแก่บคุคคลผู้มีตบะนี่หมายความไปโอดเขาว่าฉันปฏิบัติอย่างนั้นฉันปฏิบัติอย่างนี้มันดีอย่างนั้นมันดีอย่างนี้อันนี้ไม่ควรครับนอกจากเขาจะหาห,าหรือด้วยด้วยอันนี้เรื่องหนึ่งต่างหากพระพุทธเจ้าทรงตัดตอบไปว่าดูก่อนใโครูท่า บุคคลผู้มีตะบะย่อมเสพโทษอันปกปิดบางอย่างเขาถูกผู้อื่นถามว่าโทษนี้ควรแก่ท่านหรือก็กล่าวโทษที่ไม่ควรบ่าควรกล่าวโทษทีุ่คคลว่าไม่ควรเขาเป็นพูกกล่าวเท็จทั้งที่รู้อยู่ดังนี้แม้ข้อนี้ย่อมไปกิเลสแก่บุคคลผู้มีตะบะลงกล่าวเท็จก็หมดเรื่องแล้วไม่ต้องพูดกันนะ ลวพระพุทธเจ้าทรงตัดต่อไปว่าดีโครทะบุคคลผู้มีตะบะเมื่อตถาคตหรือภาษาวกของตถาคตสแสดงทำอยู่ย่อมไม่ผ่อนตามปริยายซึ่งควรจะผ่อนตามอันมีอยู่แม้ข้อนี้แหละย่เป็นะกุเละบุคคลผู้มีตะบะนี่หมายความข้อที่เราประพฤติธปฏิบัติอยู่นะ ถ้าคนที่เขาดีกว่าเราที่ท่านตัดกิเลสหมดแล้วมันแนะนำว่าอันนี้มันพลาดไปนะอันนี้มันผิดไปแก้ไขซะใหม่อย่างนี้คนจะทำถ้าไม่ทำก็ไปประกิเลสให้จมปรังท่านตัดต่อไปว่าดูก่อนนี่โกรทาหกคนผู้มีตบาเป็นผู้ผูกเป็นผู้มักโกรธแมนะโกรธนี่กอกิเลสมันหยาบมาก เป็นผู้ผูกโกรธมันนจองเวรจองกรรมแม้ข้อนี้แหล,ละย่อมเป็นกิเลสของผู้มีธบะอันนี้ก็ไม่ต้องอธิบายทรงตัดต่อยว่าดูก่อนนี่ครูทะบุคคลผู้มีตบะเป็นผู้มีความลบหลูห่ความบลบหลู่นี่จิตมันเลวนะว่าเข,าเ,า,เขาเลวอย่างนั้นเขาเลวอย่างนี้ตีเสมอเราเล็กแต่เข้าเข้าใจว่าใหญ่ เรายังดีกว่าที่เสมอเขานี่ใช่ไม่ได้มีลิสิยาคืออิฉาเขาเนะ่ยตนีที่เหนียวแล้วก็โอ้ออดมีมายาคือชอบหลอกลวงอนี่ใสกระด้างแล้วก็ถือตัวจัดเป็นผู้มีความปัญนาลามกไปสู่อำนาจแห่งความปัญนาลามก เป็นมิจฉาทิฏฐิคือมีความเห็นผิดประกอบได้วยทิฏฐิอันดิ่งถึงที่สดุดคือไม่ยอมถอนตัวเป็นผู้ลูบคำทิฏฐิเองให้ลบคำในหมายความไม่ทำจริงไม่ทำจัง <c oughs> ไม่ไม่ไม่ใช่ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาแล้วก็เป็นผู้ถือมั่นสละคืนได้ยากแม้ข้อนินแลย่อมเป็นกิเลสบุคคลผู้มีตบะ ท่านตัดต่อไปว่าดูก่อน,นิโครธะท่านจะพึงสำคัญข้อความนี้เป็นเช่นไหนการในบาปด้วยตาบะเหล่านี้เป็นอุปกิเลสหรือไม่เป็นปกิเลสท่านนิโครธะกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญการในบาปด้วยตาบะอย่างนี้เป็นอุปกิเลสแท้ จะไม่เป็นกิเลสไม่เป็นอุปกิเลสหาไม่ได้บุคคลผู้มีตบาบะในโลกนี้พึงประกอบไปด้วยปกิเลสเหล่านี้มาครบทุกอย่างข้อนี้แลเป็นฐานะที่จะมีได้จะโปรยกล่าวไปยา่ทั้งปกิเลสบางข้อท่านิครทายอมรับว่าสิ่งที่เป็นมาแล้วเนี่ยคนที่ปฏิบัติหวังดีวังชอบวังละกิเลสแต่ไปเกาะติดความเลว ที่พระพุทธเจ้าทรงไม่เห็นด้วยท่านความจริงนี้โครท่านนี้ท่านก็ดีนะแล้ผมก็อยากขออ่านต่อไปเพราะว่าไอ้ฉบับที่แล้วแล้วมาเนี่ยที่ที่ทำมาแล้วรู้สึกเอาอะไรเข้ามาผสมเยอะแยะไม่ทันใจฟังผมฟังแล้วก็รู้สึก,กลำคาญแต่เวลานั้นมันป่วยมากครับมันป่วยมากจริงๆผมก็มันใกลยย้จะตายผมคิดว่าถ้าจะตายก็ายอารมณ์ คือเอาทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาผสมซะเยอะแต่ันก็ยังน้อยกว่า,ารมจริงของผมผมฟังฟังดูแลรู้สึกว่าท่านผู้รับฟังจะตืดอัดใจมากและเอาใหม่ฉะนั้นตอนนี้ไปขอถอือฉบับนี้เป็นสําคัญเพื่อความเข้าใจง่ายๆทีนี้ต่อไปพระ่าแตงกล่าวว่าพระพุทธเจ้าทรงกลางานน่าวว่าถึงต้องกล่าวถึงฐานะของหูบริสุทธิ์ที่มีผู้มีตะบะา คือปฏิบัติตามนี้บริสุทธิ์ถ้าว่าอย่างนั้นนะเข้าใจง่ายๆผมจะอ่านไปเลยรู้สึกว่าจะไม่มีอะไรยากทรงตัสว่าดูก่อนนีิโครทบุคคลผู้มีตาบะในโลกนี้ย่อมถือมั่นตบะเขาเป็นผู้ไม่ดีใจไม่มีความดำริบริบูรณ์ด้วยตาบะนั้นข้อนี้ ข้อที่ผู้มีธบะถือมั่นธบะไม่ดีใจไม่มีดำริบริบูรณ์ด้วยธบระนั้นอย่างนี้เขาเป็นผู้บริสุทธิ์อย่างหนึ่งในฐานะนั้นนี่ก็หมายความปฏิบัติอยู่แล้วมันยังไม่ถึงอรหรนันนี่ถ้ายังไม่ถึงอรหันเพียงใดก็ยังไม่พร้อมคิดว่าดีเอาแค่นี้ก็แล้วกันนะจงจำว่าถ้ายังไม่ถึงอรหรันจงอย่าเพิ่งคิดว่าดี และขอท่านทั้งหลายจงอย่าคิดว่าผมเป็นพระอรหันต์และก็จงอย่าคิดว่าผมเป็นพระผู้ทรงฌานถ้อยคําทั้งหมดนี้ผมขอเอามาจากสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าและก็ผมเองก็จะระคับประคองตัวแค่จะไม่ตกนรกแลวตกนรกขึ้นตื้นๆก็พอใจแล้วเอางี้ก็แล้วกันนะถ้าใครก็ถามก็บอกว่าหลวงพ่อทําไมยอมรับอะไรทั้งหมด ไอ้ที่ไม่ยอมรับนี่ไม่ใจ่ปกปิดก็ถือว่าเราก็ทำก็เพื่อความสบายใจเท่านั้นก็พอเป็นงกล่าวต่อไปว่านี่โครทะบุคคลผู้มีตาบะย่อมถือมั่นตะบะเขาย่อมไม่ยกตนไม่ข่มผู้อื่นตัวตาบะนั้นอย่างนี้เขาก็เป็นผู้บริสุทธิ์ในตาบะนั้นก็้าไปต่ออิบาย ท่านกล่าวต่อว่าดูก่อนนิโครทะบุคคลผู้มีตาบะย่อมถือมั่นตะบะเขาย่อมไม่เมาไม่ลืมสติย่อมไม่ถึงความเมาด้วยตาบะนั้นเขาย่อมเป็นผู้บริสุทธิ์ในฐานะอย่างนั้นก็ง่ายแล้วก็ทรงตรัสต่อว่าดูก่อนนิโครทะบุคคลผู้มีตะบะย่อมถือมั่นตะบะ เขาให้ลาบสก,การะความสรรเสริญเกิดขึ้นโดยแต่บัดนั้นเขาเป็นผู้ไม่ดีใจไม่มีความดำริบริบูรณ์ไปด้ลาบสก,การะสรรเสริญนั้นอย่างนี้เขาย่อมึงผู้บริสุทธิ์ในฐานะนั้นก็จำไม่ดีก็แล้วกันนะต่อไปท่านบอกว่าดูก่อนนี่ครทะคษมอื่นที่คนย่กล่าวยังมีอยู่อีก บุคคลผู้มีธบะย่อมถือมั่นธบะเขาให้ลาบสการะและความสรรเสริญเกิดขึ้นด้วยตะบะนั้นเขาย่อมไม่ยกตนไม่ข่มผบ้อื่นได้ลาบสการะและสรรเสริญนั้นอย่างนี้เขาเป็นผู้บริสุทธิ์ในฐานะนั้นแล้วก็ทรงตัดต่อไปว่าดูก่อนนิโครธะบุบคคลผู้มีตะบะ ย่อมถือมั่นดั่บะย่อมไม่ถึงส่วนสองในโภชนะทั้งหลายว่าสิ่งนี้ควรแกเราสิ่งนี้ไม่ควรแกเรากส็สิ่งใดที่ไม่ควรแก่เขาเขาไม่มองละสิ่งนั้นเสียส่วนใดที่ควรแกเขาเขาไม่กำหนัดเอางี้เลยกันก็สิ่งใดที่ไม่ควรแกเขาเขาไม่มองละในสิ่งนั้นเสียนะ สิ่งใดที่คนกัเขาเขาไม่กำหนัดไม่ลืมสติไม่ติดในสิ่งนั้นและเห็นโทษมีปัญญาคิดสลัดออกบริภคอยู่อย่างนี้เขาย่อมเป็นผู้บริสุทธิ์ในฐานะนั้นนี่ความไม่ติดในหารทุกอย่างนี่กล่าวต่อไปว่าดูก่อนนี้โครธทะกำอื่นยังมีอยู่อีก บุคคลผู้มีตะบะย่อมถือมั่นตะบะแต่เขาไม่คิดว่าพระราชามหาหมายของพระราชากษัตริย์พระามก็กระหัดเดีรถ,ถีจากสักการะเคารพเราเพราะเหตุแห่งความใร่ลาบเสกกาและความทนเสริญอย่างนี้ก็ย่อมเป็นผู้บริสุทธิ์ในฐานะอย่างนั้นคือปฏิบัติเพื่อความดีไม่มุ่งให้เขานับถือ แต่ตทรงตัดตอบไปว่าดูก่อนในครธะค้าอื่นที่คนกล่าวยังมีอยู่อีกอีกบุคคลผู้มีธบะไม่เป็นผู้ลุกรานสมณะหรือพรามเหล่าอื่นว่าจะไหนเป็นผู้เลี้ยงชีพด้วัตถุหลายอย่างกินวัตถุทุกอย่างคือพืชเกิดเตงเงาพืชเกิดแต่ลำต้นพืชเกิดแต่ผลพืชเกิดแต่ยอด เพื่อเกิดเตมเมล็ี่เคารบห้าปลายฟัฟของเขาพวกนั้นดูจะสายฟ้าคนทั้งหลายย่อมจำกันได้โดยวาทะไม่ว่าเป็นสวรรคอย่างนี้เขาย่อมเป็นผู้ประเสร,ริฐบริสุทธิ์ในฐานะนั้นเอตึงกล่าวต่อไปว่าดูก่อน,นี้โครธะบุคคลผู้มีตบ,บะเห็นสวระหรือพรามณ์อื่นที่เขาสการะคารบนับถือบูชายอยู่ในสกุลทั้งหลาย เขาไม่ดํำริอย่างนี้คนนั้นหลายย่อมสักการะเคารพนับถือบูชาสมณะพราหมณ์ชื่อน,นี้ผู้เลี้ยงชีบ้วยวัตถุหลายอย่างในสกุลัองหลายอาผมขออากาศพิกนหน่อยเสียงจะขาดไปนิดหนึ่งแต่ไม่สักการะเคารพนับถือไม่นับถือไม่บูชาเราผู้มีตบะเลี้ยงชีพ้วยวัตถุเส้ามอง เขาไม่ให้ความริศียาและความตนีเกิดขึ้นในตรกูลทั้งหลายดังนี้เขาย่อมเป็นผู้ประเสริฐบริสุทธิ์ในฐานะนั้นผมจะอ่านเรื่อยๆไปเพราะว่าไม่มีอะไรยากทรงตัดตอว่าดูก่อนนิโครทะบ,บุคคลผู้มีตบะเป็นผู้ไม่นั่งในที่ทางคนจะเห็น อย่างนี้เขาเป็นผู้บริสุทธิ์ในฐานะนั้นอันนี้อย่าลืมนะครับถ้าเรานั่งแล้วคิดว่าไม่มีใครจะไม่เห็นเพราะเออเขาไม่เห็นเองเป็นเรื่องของเขาแต่ก็าพยายามนั่งในที่ลับให้ได้ก็แล้วกันสําหรับญาติโยมที่มีความสงสัยว่านั่งในบ้านเด็กเห็นจะเป็นไรไปเป็นไปไหไหมก็ต้องขอตอบว่าไม่เป็นไรไม่ได้ตั้งใจโอดในบ้านน่ไม่เป็นไรไม่ใช่คนอื่น แล้วทรงตัดต่อไปว่าดูก่อน,นี้โครธะบูคคนผู้มีตะบะย่อมไม่เที่ยวแสดงตนไปในตระกูลทั้งหลายว่ากรรมแม่นี้อยู่ในตะบะของเรากรรมแม่นี้อยู่ในตะบะของเราอย่างนี้เขาย่อมเป็นผู้บริสุทธิ์ในฐานะนั้นอธิบายขาองอโอดไปคุยเขาว่าท่านทําอย่างนั้นท่านทาอย่างนี้ดีอย่างนั้นดีอย่างนี้นนไม่ควรนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งระบบรูปคำคล้องคอนะขอโทษเถอะครับอย่าแสดงเลยครับไม่ดีหรอกต่อไปท่านตัดว่าดูก่อนนิโครทะบุคคลผู้มีตบะย่อมไม่เสพโทษปกปิดบางอย่างเขาัวอื่นถามว่าโทษนี้คนกับท่านหรือกล่าวโทษที่ไม่ควรว่าไม่ควรกล่าวโทษที่ควรว่าควร ขาพ้นผู้ไม่กล่าวเท็จทั้งรู้อยู่ดังนี้ย่อมเป็นผู้บริสุทธิ์ในฐานะนั้น <c oughs> เด้อต่อไปเลยครับเพราะไม่อยากพระเดจเจ้าทรตัดว่าดูก่อนนิโครทะบุคคลผบ้มีตบ,บะเมื่อทถาคตหรือภาษาของทถาคตแสดงทาอยู่ย่อมผ่อนปลนตามปริยายซึ่งควรผ่อนตามอันมีอยู่อย่างนี้ เขาย่อมเป็นผู้บริสุทธิ์ในฐานะนั้นต้อนตัดว่าดูก่อนนิโครทะบุคคลผู้มีธรระ,ะไม่เป็นผู้มัก,กโกรธไม่มักผูกโกรธอย่างนี้เขาย่อมเป็นผู้บริสุทธิ์ในฐานะนั้นไม่โกรธด,ด้วยและก็ไม่จองล้างจองผลาญด้วยนะครับเึ็งกล่าวต่อไปว,ว่าดูก่อนนิโครทะบุคคลผู้มีธบบะ ไม่เป็นผู้ลบหลู่ไม่ตีเสมอไม่ลิศยาไม่ทตนีไม่โอโอดไม่มีมายาคือเจ้าเล่ห์หลอกลวงไม่แข็งกระด้างไม่ถือตัวจัดไม่เป็นผู้มีความปัรถนาลามกไม่ไปสูมหน้าถึงความปัจถนาลามกไม่เป็นมิจฉาทิฏฐิไม่ประกอบด้วยทิฏฐิอันดิ่งถึงที่สุด ไม่เป็นผู้ลคบคลามที่ฐิดเองไม่เป็นผู้ถือมั่นไม่แล้วก็เป็นผู้สละคืนง่ายอย่างนี้เขาก็เป็นผู้บริสุทธิ์ในฐานะนั้น <c oughs> ต่อไปทงตัดว่าดูก่อน,นิครธทะท่านจะสำคัญความข้อน,นี้ไปเช่นไหนถ้าเมื่อเป็นเช่นนี้การหน่ายบาปนวดบะจะบริบูรณ์หรือไม่บริบูรณ์ถ้าเป็นอย่างนั้นนะ ท่านถามว่าจะบริบูรณ์ไหมหรือบริสุทธิ์ไหมหรือไม่บริสุทธิ์ถ้านิโครธะกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเมื่อเป็นเช่นนี้การหน่ายบาปดุจบะเหล่านี้บริสุทธิ์แท้ไม่บริสุทธิ์หาไม่ได้เป็นกิริยาที่ถึงยอดถึงแก่นพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงตรัสว่าดูก่อนนิโครธะการหน่ายบาปดุจบะด้วยเหตุเพียงเท่านี้ เปียกวิยาที่ถึงยอดหรือถึงกันก็หาไม่ได้ที่แท้เป็นเพียงแค่สะเกตความดีที่ตถาคตสอนเท่านั้นสำหรับเรื่องนี้ผมก็ย้ำมากับแย่ว่าตอนนี้กำลังเครียดและกำลังป่วยก็มาป่วยมันดีขึ้นมาเล็กน้อยและก็สงสารพวกท่านที่ต้องฟังเรื่องราวที่ประกอบที่ยาวเกินไป แล้กกว่าอยากฟังข้อวัดปฏิบัติก็แสนยากเป็นนั้นว่าพระโยคาวาจอก็ดีบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายก็ดีฟังมาแล้วนะครับสิ่งใดที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นอุปกิเลสขอให้ถือว่าเป็นระเบียบของวัดสิ่งนั้นข้บรรดาท่านพุทธบริษัทิีโสสำเนรทองจงพยายามละให้เด็ดขาด อย่าให้ปรากฏแก่กายละว,วาจาตอนนี้ถ้าพูดเรงการละมันก็ยากเหมือนกันเรายังไม่ใช่พระอระหันต์เรายังดีไม่พอในเมื่อ,อยังละไม่ได้จริงๆก็ระงับนไว้ในใจอย่าปล่อยให้มันไหลออกมาทางกายและว,วาจาใช้คันติบารมีเข้าคม ใอ้ข่มขังมันไว้ในใจใช้ว,วิทยาบาร,รมีเข้าทําลายให้มันหมดสิ้นไปใช้ปัญญาบาร,รมีเป็นอาวุธกล้าเข้าฟันฝ่าอุปสรรคคือปกิเลททั้งหลายให้หมดไปจากใจค่อยๆทํานะครับแต่ก็จงอย่าลืมนะครับสิ่งใดที่พระพุทธเจ้าว่าไม่ดีหากว่าท่านปฏิบัติตัดยังไม่ได้ ก้อมันขังอยู่แค่ใจจันไหลถึงกายกายละวาจาถ้าท่านพ่นใดปล่อยไหลมาทางกายก็ดีทางวาจาก็ดีก็จะถือว่าท่านผู้น,นั้นเป็นผู้ฝ่าฝืนความดีของสำนักถือว่าเป็นผู้ฝืนระเบียบของสำนักเราก็จะอยู่ร่วมกันไม่ได้จะนั้นขอคณะสงฆ์ผู้มีอำนาจพิจารณา คณะสงฆ์นี่ก็ไม่กันนะต้องดูตัวเองด้วยอ่านไปแล้วก็ฟังไปว่าดูที่ว่าเรากับเขาสิ่งใดที่ห้ามเราทำหรือเปล่าถ้าว่าเราทำก็ใช้ไม่ได้นะครับเราทำเราลงโทษเขาไม่ได้เราต้องไม่ทำด้วยและก็ช่วยกันกำจัดคนเลวให้พ้นไปจากสนักและโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่ง ถ้าใครที่เข้ามาบวชในพระพุทธศาสนาโดยเฉพาะในวัดของเรานอกจากระเบียบปฏิบัติที่มีมาแล้วก็ื่ดับแรกเราให้ปฏิบัติมโนมิธิให้ได้ถ้าไม่ได้มโนมิทิมณิธิเราไม่ยอมให้บวชเรืการที่สองยืนยันรับรองเรื่องระเบียบของวัดและพระวินัยจะไม่ละเมิด และบริการีนสามนี่มีความสาคัญด้านอุปกิเลสท,ทั้งหลายเขาจะต้องยืนยันว่าไม่ปล่อยให้มันไหลออกมาทางกายละวาจาถ้าปรากฏว่าไหลามาจากทางกายละวาจาไหลในสำนักก็ดีไหลนอกสำนักก็ดีถ้ามีหลักฐานให้กำจัดออกไปทันทีอย่าให้อยู่ในวัดแป่งขาด แล้วก็ระเบียบปฏิบัติใดที่องค์สมเด็ดจพระจอมใจทรงตัดเนื้อุมปริการสตรว่าความดีถึงขั้นสเก็ดขั้นสเก็ดความดีนะดูกันให้ดีนะครับท่านที่มาที่โชว์คอมาเนะี่ยบางทีก็โชว์คอมาในฐานะยศถาบรรดาศัก์สูงมั่ง บางทีก็ชูคอมาในฐานะตำแหน่งการงานสูงบ้างบางทีก็ชูมาในฐานะที่มีศักดิ์ศรีมีทรัพย์สินสูงบ้างแล้วก็ดูว่าความดีของท่านบนนั้นเข้าถึงสกเก็ตความดีไหมด้านสะเกตนี้ต้องระมัดระวังให้ว่ามากนะครับถ้าสกเกตไม่ทรงตัวหมายความสกเกตความดีไม่ทรงตัวอย่างอื่นมันก็ทรงตัวไม่ไหว จานนั้นขอบรรดาพิสุทธิ์สมณรทั้งหลายได้บรรดาคณะกรรมการส่งพยายามทรงตัวตามความดีนี้ให้มากทบทวนไว้เสมอคัดเศษมีไม่ฉะนั้นวนวัดเราเวลานี้พระไตรปิดกมีเยอะที่บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทถวายมานี่หลายฉบับหลายชุดมาก ท่านจะสามารถเอาไปอ่านได้แต่ต้องรักษาของส่งให้ดีเปิดดูพระไตรปิฎกเล่ม41่แล้วก็ดูสูตรที่เรียกว่าอุทุมมดิกาสูตรในขณะหน้าประมาณสามหน้าประมาณหน้า30อันนี้จะเป็นของไม่ยากปรเพื่อปฏิบัติกันก็รวมความว่าขั้นสะเกตจะต้องส่งให้ได้แน่นอน ในการคบหาสมาคมสัมผัสกับบคลผู้อื่นที่ท่านบอกว่าท่านเป็นพระสังฆาธิการหรือท่านผู้เป็นคณาจารย์หรือว่าท่านผู้มีศักดิ์ศรีใหญ่ที่มีความรู้มากที่ท่านมาท่านมักจะแสดงตนว่าท่านเป็นนั่นบ้างท่านไป็นนี้บ้างแล้วพวกท่านนั้นหลายก็ลองวัจจะิยาของท่านวาจาที่ท่านกล่าวมาก็ดี การิยาที่ที่งกล่าวมาก็ดีทถ้งถึงสกเกตความดีในพระพุทธศาสนาไหมถ้าทราบว่าท่านยังเข้าไม่ถึงสกเกตความดีในพระพุทธศาสนาก็อย่าไปนึกว่าอะไรเขาเป็นแต่เพียงเราคิดว่าความชั่วยอย่างนี้เราไม่ทําตามก็แล้วกันเพราะว่าระเบียบปฏิบัติรว่าสังฆาริการมีมาก แต่ว่าพระสังคาธิการส่วนมากท่านจะปฏิบัติตามระเบียบปฏิบัติของท่านหรือเปล่าอันนี้เราไม่ทราบแต่ว่าเท่าที่พบพบมาจริงๆที่ท่านดีก็มีมากแต่ว่าที่ท่านลืมดีก็มีไม่น้อยฉะนั้นแล้วก็เป็นเรื่องของท่านผู้คนใดทำดียกปิ่งครูของเราสิ่งใดที่มันไม่ดีจับขยี้ซะด้วยเท้า ไม่ใช่เป็นขยี้เจ้าของนะเขายี้ปฏิปธานั้นเอาเท้าขยี้ความจริงเท้าขยี้ดีไม่ดีมันติดเท้าเอาไฟเผาเสียเลยคําว่าไฟเผาคืออัตบะได้ความเพียนเป็นเครื่อง,อองนะเผาบาปเข้าหักฐานย้ายความชั่วทั้งหลายเหล่านั้นเข้ามาถึงใจของเรา มันจะพาเราเลวไปด้วยที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าอาเสวนนาจะพาลานังปันติตานันยเสวนาบูชาจะภูชนียานังเอตมังคะรมุตมังจึงกล่าวว่าจงอย่าคบคนชั่วจงคบแต่คนดีจงบูชาบุคคลที่คนบูชาคือบุคคลที่มีความดีดีตั้งแต่สเกตขึ้นไป อย่างนี้จัดพระเป็นอดมะมงคุอนันบรรดาท่านพุทธาศาสนิกชนและบรรดาเพื่อนวิสุสมณเณรทั้งหลายตอนนี้อาจจะรูปรัดดีหน่อยก็สำหรับวันนี้มองดูเวลาก็หมดแล้วขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแดบรรดาท่านพุทธาศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี